สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับ ผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันนี้ ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการจ่ายเงินสงเคราะห์ การจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยในปีงบประมาณ 2566 ในอัตรา 100 บาทต่อเดือนค่ะ ที่คลิปที่แล้วค่ะ ที่ ผอ.น้อยได้เคยประชาสัมพันธ์กันไปแล้ว มาดูนะคะ มาดูอีกรอบหนึ่ง ซึ่งทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ก็ได้ขยายระยะเวลาในการยืนยันสิทธิ์นะคะ ขยายระยะเวลาค่ะ มาดูรายละเอียดค่ะ รายละเอียดของการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ก็คือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ในอัตรา 100 บาทต่อเดือนค่ะ 100 บาทต่อเดือน จำนวน 6 เดือน จำนวน 6 เดือนก็คือตั้งแต่เดือนเมษายนค่ะ ถึงเดือนกันยายน 2566 นะ มาดูนะคะว่าในช่วงวันเดือนปีเกิดเดือนที่ได้รับสิทธิ์และจำนวนเงินที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับกันนะคะ ก็มาดูวันเดือนปีเกิด เกิดก่อน 1 เมษายน 2506 ค่ะ วันที่ท่านจะได้รับสิทธิ์ค่ะ ก็คือตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน 2566 ก็คือจำนวนที่ได้รับสิทธิ์ 600 บาทค่ะ สำหรับท่านที่เกิดระหว่าง 1 ถึง 30 เมษายน 2506 เดือนที่ท่านได้รับสิทธิ์ก็คือเดือนพฤษภาคม ถึงเดือนกันยายน 2566 จำนวนเงินที่ท่านจะได้รับก็คือ 500 บาท การมาดูเกิดระหว่าง 1 ถึง 31 พฤษภาคม 2506 ค่ะ เดือนที่ท่านจะได้รับสิทธิ์ก็คือเดือนมิถุนายนถึงเดือนกันยายน 2566 จำนวนที่ท่านจะได้รับเงินก็คือ 400 บาทนะคะ มาดูเกิดระหว่าง 1 ถึง 30 มิถุนายน 2506 ค่ะ เดือนที่ท่านจะได้รับสิทธิ์ค่ะ ก็จะเป็น 3 เดือน ก็คือเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน 2566 สิทธิ์ที่ท่านจะได้รับก็คือ 300 บาท ค่ะ มาดูเกิดระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 กรกฎาคม 2506 เดือนที่ท่านจะได้รับสิทธิ์ค่ะ ก็คือ 2 เดือนสิงหากับกันยายน 2566 รวมเป็นเงินแล้ว 200 บาท และในส่วนของท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 สิงหาคม 2506 เดือนที่ท่านจะได้รับก็คือเดือนกันยายน 2566 นะจ๊ะ คือ 100 บาท ได้รับเดือนเดียว แล้วมาดูกรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ กรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์โดยแบ่งกลุ่มตามวันเดือนปีเกิดค่ะ ก็คือเดือนที่เกิด เดือนที่จะจ่ายนะจ๊ะ ขออภัย เดือนที่จะจ่ายเดือนกันยายน 2566 ก็คือเกิดก่อน 1 มกราคม 2494 ถ้ายืนยันตัวตน ยืนยันตัวตนภายในวันที่ 26 สิงหาคม 2566 วันที่ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ภายในวันที่ 7 กันยายน 2566 นะจ๊ะ เกิดก่อน 1 มกราคม 2494 วันที่ท่านได้รับโอนเงินก็คือวันที่ 12 กันยายน 2566 ค่ะ มาดู เกิดระหว่าง 1 มกราคม 2494 ถึง 31 ธันวาคม 2500 ค่ะ ท่านยืนยันตัวตนภายในวันที่ 26 สิงหาคมค่ะ 2566 และวันที่ผูกพร้อมเพย์ภายในวันที่ 7 กันยายน 2566 วันที่จะได้รับโอนเงินก็คือวันที่ 13 กันยายน 2566 แล้วมาดูท่านที่เกิดระหว่าง 1 มกราคม 2501 ถึง 31 สิงหาคม 2506 ยืนยันตัวตนภายในวันที่ 26 สิงหาคม 2566 และผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ภายในวันที่ 7 กันยายน 2566 วันที่ท่านจะได้รับโอนเงินก็คือวันที่ 14 กันยายน 2566 นะจ๊ะ ก็มาดูสำหรับเดือนตุลาคม เดือนที่จะจ่ายเดือนตุลาคม 2566 ก็คือท่านที่เกิดก่อนวันที่ 1 กันยายน 2506 ค่ะ เกิดก่อน 1 กันยายน 2506 ค่ะ ยืนยันตัวตนภายในวันที่ 26 กันยายน 2566 และผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ภายในวันที่ 3 ตุลาคม 2566 วันที่ท่านจะได้รับโอนเงินก็คือวันที่ 6 ตุลาคม 2566 นะจ๊ะ ก็มาดูเดือนที่จะจ่ายก็คือเดือนพฤศจิกายน 2566 เดือนพฤศจิกายน 2566 จ่ายอะไรมั่ง จ่ายสำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่ 1 กันยายน 2506 ค่ะ ยืนยันตัวตน ยืนยันตัวตนภายในวันที่ 26 ตุลาคม 2566 และผูกพร้อมเพย์ภายในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 ค่ะ ท่านจะได้รับโอนเงินในวันที่ 6 พฤศจิกายน 2566มาดูเดือนที่จะจ่ายเดือนธันวาคม 2566 ค่ะจ่ายสำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่ 1 กันยายน 2506 แล้วยืนยันตัวตนภายในวันที่ 26 พฤศจิกายน 2566 ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนภายในวันที่ 30 พฤศจิกายน 2566 วันที่ท่านจะได้รับโอนเงินก็คือวันที่ 6 ธันวาคม 2566 นะจ๊ะค่ะผู้มีสิทธิ์ที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนค่ะผู้มีสิทธิ์ที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนสามารถไปยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาเน้นย้ำนะคะธนาคารกรุงไทยทุกสาขาสำหรับผู้มีสิทธิ์ที่ไม่สามารถผูกพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชนได้ค่ะอันนี้จะเป็นเฉพาะกรณีผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปที่ไม่สามารถเปิดบัญชีหรือผูกพร้อมเพย์ได้สามารถแจ้งความประสงค์ให้โอนเงินเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือเข้าบัญชีบุคคลอื่นโดยท่านสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มค่ะหนังสือให้ความยินยอมในการโอนเงินนะคะยินยอมให้การโอนเงินเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือเข้าบัญชีบุคคลอื่นได้ทางเว็บไซต์การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 นะจ๊ะค่ะหรือท่านจะติดต่อค่ะติดต่อไปยังคลังจังหวัดทุกจังหวัดนะคะเพื่อยื่นเอกสารได้ที่กรมบัญชีกลางหรือสำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดนะคะภายในวันที่ 17 พฤศจิกายน 2566 แต่ช่วงนี้มีหนังสือประชาสัมพันธ์มาแล้วนะจ๊ะว่าขยายต่อไปจนถึงวันที่ 24 พฤศจิกายน 2566 เพราะฉะนั้นท่านใดที่มีสิทธิ์นะคะมีสิทธิ์ค่ะกับการได้รับค่ะได้รับเงินสงเคราะห์ค่ะเพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะค่ะ 6 เดือนท่านใดได้ 6 เดือนก็ 600 5 เดือนก็ 500 4 เดือนก็ 400 3 เดือนก็ 300 นะคะ 200 แล้วก็ 100 ตามลำดับตามช่วงวันเดือนปีเกิดยังไม่ยืนยันตัวตนค่ะเห็นตกค้างมีเยอะอย่างจังหวัดที่ผอ.น้อยปฏิบัติราชการอยู่ค่ะก็มีเป็นหมื่นมีเป็นหมื่นค่ะที่ยังตกค้างในส่วนนี้นะคะค่ะก็เน้นย้ำท่านต้องไปยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาช่วงนี้ขยายแล้วนะจ๊ะขยายค่ะต้องดำเนินการภายในวันที่ค่ะเดิมจากวันที่ 17 พฤศจิกายน 2566 ต่อขยายให้ท่านไปถึงวันที่ 24 พฤศจิกายน 2566 ค่ะ ก็คงจะชัดเจนกันนะคะค่ะหรือท่านใดที่จะแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมค่ะ ก็ใต้คอมเมนต์ส่งมาได้เลยทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อยชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะ ค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ